เฮ้ยเพื่อนๆนี่น้องซินมีนี่เล็บ โอ้ยเล็บแดงเลยอะเล็บฮาโลวีนเป็นเรืองแสงได้ด้วยนะซื้อมาจากร้าน10 บาทเดี๋ยว
ตรงนี้
อันนี้นี่อยู่ตรงนี้อย่างนี้ร้าน10 บาทตรงข้างๆโรงเรียนใกล้ๆโรงเรียนน้องซินเนี่ยแล้วตอนคือมันเรืองแสงด้วยนะเมื่อวานเราซื้อมาแค่5 เล็บ5 เล็บเดี๋ยวเราไปซื้ออีก5 เล็บมันจะได้ครบ10 เล็บเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันมันมีของฮาโลวีนเต็มเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อเล็บกันเดี๋ยวเราไปดูกันมีอะไรบ้างเกี่ยวกับฮาโลวีนไป เร็วอ่ะ ร้านทุกอย่าง10 บาทมันอยู่ในนี้แหละไอเล็บปลอมน้องซินเนี่ย เอามาดูดินสอกันเหรอ เอาดินสอนกหวีด ดินสอนกหวีดเปลี่ยนไส้ได้10 บาท นี่อะไรนะคาปิบาร่า
อย่าปิดไปล่า
เป็นคาปิบาร่า
นี่อะไร
อันนั้นอะไร
ดินสอ
เอาดินสอกดอ่ะเป็นแบบกดๆไหนอะเล็บปลอมหมดแล้วอ่ะ เมื่อวานยังมีอยู่เลยอ่ะเห็นไหม หมดเร็วจัง อันนี้เป็นอะไรถัง
ถังขอขนม
ฮาโลวีน เออถังขอขนม Trick or treat ใช่ไหม
นมนะ
Trick or treat
ถังขอนมนะ
แล้วก็มีหน้ากากหนูมีเล็บปลอมฮาโลวีนแล้วนี่ไง ใส่หน้ากากนี่ไง ปะเนคไทเหรอ เนคไทแล้วก็อันนี้เรืองแสงเป็นอะไรนะเอาไปห้อยๆอ่ะ
อยากได้ลูกโป่งอ่ะ
เป็นผีก้องก้อย
ผีเคย
ผีก้องก้อย
อยากได้ลูกโป่ง
อันนี้ลูกโป่งลูกโป่งฮาโลวีนนี่ กิ๊บติดผมฮาโลวีน ดูสิดูสิ นี่ฮาโลวีนทั้งนั้นเลยนี่
อันนี้ก็เหมือนอยู่นะ
เอ้ยกิ๊บฟักทองฮาโลวีนนี่ติดหัว เอ้ยน่ารัก อันนี้น่ารักนี่
อุ้ย
เออ เอ้ยคิตตี้ ดังบอกนะ
โลมา
อันนี้ฮาโลวีนหมดเลยนะ ธีมฮาโลวีน
อุ้ย
น่ารักปุยปุยมันเป็นปุยนุ่นๆอ่ะไม่เอาแล้วพอแล้ว เคยซื้อแล้วไปดีกว่า ลูกโป่งฮาโลวีนอ่ะโอเค อ่ะ ได้ลูกโป่งฮาโลวีนไม่ได้เล็บปลอมได้ลูกโป่งฮาโลวีนก็ได้
ดูดิ
น่ากลัวจังเลยอ่ะเฮ้ยเอาน้องซินเองนี่เมื่อกี้เราไปร้านทุกอย่าง10 บาทมาใช่ปะเราได้นี่ลูกโป่งมา เป่าแล้วหมาม้าเป่าแล้วนี่ ได้ลูกโป่งมา ลูกโป่งฮาโลวีนนี่เดี๋ยวเราจะแต่งตัวเป็นฮาโลวีนนะแบบธีมฮาโลวีนนะเพื่อนๆอ่ะ
อันนี้
ได้สองลูก มาซื้อมาค่ะน้ำอยากน้ำน้ำอะไรได้แล้วมาวีน้ำเพื่อนอ่ะแล้วก็โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยได้แล้วสีใช่ไหม นี่เราแต่งห้องฮาโลวีนแล้วก็เดี๋ยวจะจับน้องซินแต่งตัวนะเพื่อนแต่งตัวใส่หน้ากากแบบนี้ ก็ใส่เล็บปลอมใส่วิกผมด้วย เดี๋ยวรอน้องซินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเดี๋ยวลองให้เปลี่ยนน้องซินเป็น ผี เสียดายอะเล็บปลอมอะเล็บเนี้ย เล็บปีศาจเนี้ย หมดเมื่อวานซื้อยังมีเยอะอยู่เลยหมาม่าน่าซื้อมา2 อันไม่น่าเลย ใส่ผมแบบเป็นผีๆกันเนาะไม่เห็นอะค่ะ
มันเหมือนทะลุทลาย
<laughs> พลุงผีแบบพลุงพลังไงลูก น้องซินใส่เล็บแล้วก็เดี๋ยวมาม่าจะปิดไฟนะพอปิดไฟเสร็จเล็บมันจะเรืองแสงนะเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวเราจะใส่หน้ากากแล้ว อ่ะ ว้ายหน้ายาวอ่ะเดี๋ยวมาม่าจะปิดไฟนะเพื่อนๆผีหาย หายไปไหน เอาผีมาแล้วผีมาแล้ว นี่เล็บเรืองแสงอุ้ย โอ้ยผีโผล่มาน้องซินเป็นผี เอาเล็บไปให้เพื่อนดูใกล้ๆสิเล็บไปให้เพื่อนดูใกล้ๆอุ้ยนี่นี่ อุ้ยมันเรืองแสงจริงๆมันเรืองแสง
แล้วแสงเหรอ
เห็นไหม
ผมยุ่งหมดเลย
หมดผมยุ่งเลยเฮ้ยมันน่ากลัวเลยนะนี่มาจัดเนี่ย น่ากลัวจริงนะเพื่อนๆเล็บปีศาจ มาเป็นเล็บปีศาจมั่ง
มาเป็นผีเกาะตุ๊กตา
ผีกอดตุ๊กตา มาเป็นผี ใครไม่กดติดตามกด subscribe ช่อง zianzin บอกมาจะไปควัก ไส้เลย มาล้อเล่น <laughs> น้องซินแบบว่าหมามาเป็นจริงหรือเปล่า <laughs> โอเคนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่อง พี่เซนกับน้องซินด้วยนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายนะคะ
ย จักตุกจักตุกจักตุก
กดมือถือไม่ได้ <laughs> กดมือถือไม่ได้